สำหรับขั้นตอนต่อมานะครับก็คือขั้นตอนการ หลอมอาหารนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัววุ้นเนี่ยไอตัวเจลเนี่ยมันมีการละลายแล้วก็เซตตัวกันนะครับ ลูกจะสังเกตว่า นะครับตัวของอาหารเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความขุ่นเกิดขึ้น แล้วก็ตัวของเจลก็ตกตะกอนไปอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็ต้องทำให้อาหารตัวนี้นะครับมีความใสนะครับ โอเคครับนะเราจะแนะนำครูซันขอแนะนำ วิธีการใช้ตัวของ ไมโครเวฟนะครับ อันนี้คือปลั๊กของไมโครเวฟนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือปลั๊กของไมโครเวฟนะฮะ จะมีอยู่ 3 ขานะครับ แล้วก็เสียบให้ตรงกับ ส่วนของปลั๊ก ที่อยู่ที่ฝาผนังนะครับ รอสักครู่จนได้ยินเสียงสัญญาณติ๊ดนะครับ จากนั้นนะฮะเราก็ไปกดที่ปุ่มไมโครเวฟ นะฮะ กดปุ่มไมโครเวฟนะ กดปุ่มไมโครเวฟ ลูกจะสังเกตเห็นตัวอักษรนะครับที่ขึ้นว่า High นะฮะ ไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นไม่เป็นไรมันจะมีตัวอักษรขึ้นนะครับที่ส่วนของไมโครเวฟเนี่ยขึ้นว่า High นั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ นะนำส่วนของอาหารเนี่ยนะครับ นะอาหารเราก็คนสักหน่อยนะครับ คนคนคนอีกสัก 5 ครั้ง นะฮะ แล้วก็นำช้อนออกนะครับ ตัวช้อนนี้ไม่ว่าจะเป็นช้อนพลาสติกนะครับ หรือว่าช้อนยิ่งช้อนที่เป็นโลหะนี่ห้ามนำเข้าอยู่แล้วนะครับ ช้อนพลาสติกมันก็จะงอแล้วก็ละลายไปนั่นเองนะครับใส่ไว้ในบีเกอร์นะครับ แล้วตั้งไว้ด้านบนไมโครเวฟก่อนก็ได้นะฮะ โอเคนะครับ ไว้ด้านบนเนาะ จากนั้นเราเปิดฝาไมโครเวฟนะครับ แล้วก็เอา อาหารบีเกอร์อาหารนะครับ วางลงไปตรงกลางเนาะ แล้วก็ปิดฝา จากนั้นนะครับเราก็ หมุนด้านล่างนะครับนะปุ่มตรงนี้นะครับนะ ไปที่ 10 นาที อาหาร 1 ลิตร เราจะใช้เวลาในการ ไมโครเวฟเนี่ยนะครับให้มันทำงาน 10 นาทีได้เลข 10 แล้ว จากนั้นเรากดปุ่มเริ่มครับ start นะฮะ เริ่ม ปล่อยให้ไมโครเวฟทำงานไป 10 นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันอีก 10 นาที